ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมสำหรับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เมื่อวานก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ไม่เด่นอยู่รูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับสำหรับหนึ่งก็มาหนึ่ง สามนะครับในรอบ พิเศษนะครับ แล้วก็มาหนึ่ง หนึ่งนะครับในรอบ อ่า วี ไอ พี นะครับสำหรับเจ็ดก็มาเจ็ด เก้า แล้วก็เจ็ด แปดนะครับในรอบ ปกติหรือว่าน้อยรัฐบาลนะครับสำหรับหก หกก็เจาะไว้ให้อยู่นะครับ ก็เข้าทาง เฉพาะกิจนะครับหก หกก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับสองก็จะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สองนะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีห้าศูนย์สองนะครับแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สองนะครับ สำหรับนะครับตัวรองก็จะมีสามสองห้านะครับสองแปดเจ็ด เจ็ดแปดสองนะครับแล้วก็ เบิ้ลนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่แปดนะครับ ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ